มีรถครอบครัวไฮบริดมาฝาก 1 คันนะครับ มาแล้วครับกับ Toyota Estima นะครับ คันนี้ปี 2008 มือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็นระบบไฮบริดเครื่อง 2004 ออโต้ตัวท็อปนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ คันนี้สวยๆหรูๆนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าแล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายและขวานะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าเลยนะครับ รถสวยๆสภาพพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ เป็นระบบไฮบริดนะครับ ใครที่ถูกใจเข้าใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ กว้างขวางสวยนั่งสบายดูดีหรูหรานะครับสำหรับรุ่นนี้มีสลูป2ตอนนะครับ มีด้านหน้าและด้านหลังนะครับ รถพร้อมใช้มากๆนะครับ เป็น push start นะครับ นี่เลยครับสวยๆเบาะหนังสภาพงามๆนะครับ กว้างขวางแน่นอนนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าขึ้นลงสะดวกสบาย เบาะแถวที่ 3 จะปรับไฟฟ้านะครับสำหรับคันนี้ชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ โดยรวมลือรถสวยมากๆนะครับคันนี้เป็นปี 2008 นะครับ ระบบไฮบริดเปลี่ยนไปแล้ว 2 รอบนะครับ ณ ปัจจุบันได้ดูแลอู่นอกนะครับ เปลี่ยนเป็นบางเซลล์ของแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ เปลี่ยนอู่นอกนะครับ มีรับประกันให้ 10 เดือนนะครับ มีรับประกันให้ 10 เดือนนะครับ เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะถึงเวลาต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ ก็ยังมีรับประกันให้กับคันนี้อีก 10 เดือนนะครับสำหรับคนที่เข้าใจนะครับ เลยเปิดราคาเบาๆนะครับ ใครที่เข้าใจนะครับกับระบบไฮบริดนำไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ เรารับประกันให้อีก 10 เดือนนะครับ โดยครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือการ restore จากอู่นอกนะครับ ก็ในส่วนของ แบตเตอรี่นะครับไม่ได้เปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ แต่ถ้าใครเข้าใจนะครับคันนี้ใช้ไปแล้วเมื่อถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนนะครับ แบตเตอรี่ของ Estima น่าจะอยู่ประมาณ 80,000 นะครับศูนย์แท้นะครับ ลองเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมแต่ไม่เกินแสนแน่นอนนะครับ ก็สำหรับคนที่เข้าใจนะครับ เมื่อท่านเปลี่ยนใหม่แล้ว ท่านก็จะใช้ได้ยาวเลยนะครับ อีก 6 ปี 7 ปี 10 ปีใช้เลยนะครับ ฉะนั้นถ้าใครเข้าใจนะครับ ก็เผื่อใจนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาค่อยเข้าศูนย์เปลี่ยน หรือท่านจะดูแลอู่นอกก็ได้นะครับ อู่นอกก็เก่งนะครับ อย่างคันนี้ล่าสุดก็ดูแลอู่นอกเนี่ยรับประกันให้อีก 10 เดือนนะครับ โดยรวมรถสวยนะครับ ระบบไฟ สลูปใช้ได้ครบนะครับ ปกติสมบูรณ์ เป็น push start นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ รถได้สวยได้หรู กว้างขวางนั่งสบาย ใครที่สนใจเข้าใจนะครับ ก็คุ้มครับกับราคานี้นะครับ เพราะ Estima ก็ราคาแรงนะครับ และเป็นรถครอบครัวเป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ เรื่องไฮบริดนี่ก็ไว้ใจได้นะครับสำหรับ Toyota นะครับ ไว้ใจได้ครับ เรื่องไฮบริดนะครับ เป็น อีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ รถได้สวยครับ ได้สภาพนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แจ้งตรงรายงานตรงหมดแล้วนะครับ คันนี้เป็น 2.4G Auto นะครับ ใครที่กำลังหาระบบไฮบริดนะครับ ก็ลองคำนวณตรวจสอบดูนะครับ เบื้องต้นรถก็อยู่ประมาณ 300,000 ต้นๆ เมื่อท่านใช้ไปสักพักหนึ่งอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ต้องเผื่องบเผื่อใจไว้นะครับ แต่เมื่อท่านเปลี่ยนแล้วท่านจะใช้ได้ยาวเลยนะครับ 7 ปี 10 ปีใช้ได้ครับ ก็ขึ้น